เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันจิตใจเราคิดฟุ้งซ่านไปตามกระแสโลกต่างๆมามากมายมหาศาล คิดทางโลกทางต่างๆนั่นแหละมากมาย หาจิตได้พักผ่อนหลับนอนก็ไม่ได้ ฉะนั้นเราจะว่าการภาวนาปฏิบัติเป็นอุบายพักใจ ให้ใจอยู่ในความเป็นหนึ่ง คือรวบรวมกำลังใจเอาไว้เป็นหนึ่งให้มีกำลัง ถ้าใจเรามีกำลังลงเป็นหนึ่งได้ มันก็มีความสุขขนาดนั้นนี่ว่าความสุขเกิดขึ้นจากการทำสมาธิ ทำบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆทำต่อเนื่องกันทำทุกวัน นี่คือหลักการหนึ่งในการปฏิบัติ อีกหลักการหนึ่งเขาเรียกว่าเจริญ vipassana มันหมายถึงการใช้ปัญญา การใช้ปัญญากับพิจารณาตามความเป็นจริง ปัญญาที่นำมาใช้มาจากไหน ปัญญาเรามีทุกคนขณะนี้ ปัญญาแปลว่าอะไรแปลว่าความคิด ความคิดเรามีไหมมีความคิดทุกคน เอาความคิดที่เรามีอยู่นะมาคิดตามความเป็นจริงให้เป็นไปตามอนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งใดเป็นของที่ไม่เที่ยงอย่างไรคิดตามนั้น สิ่งใดเป็นทุกข์หรือเหตุให้เกิดทุกข์อย่างไรคิดตามนั้น คิดบ่อยๆพิจารณาบ่อยๆนั่นแหละ มันจะเห็นตามความเป็นจริง คำสอนของพระพุทธเจ้ามาเผยแพร่แก่ชาวโลกทั้งหลายนั่นคือเป็นสัจธรรม คือความจริงนั่นเอง แต่ความเป็นจริงทั้งหมดนี้มันมีอยู่กับโลกนี้มายาวนาน มีก่อนศาสนาพุทธซ้ำไป แต่ไม่มีใครค้นพบ ไม่มีใครเอาเรื่องความจริงนี่มาสอนคน พระพุทธเจ้าของเราในค้นพบความจริงเหล่านี้ จึงเอาเรื่องเก่าๆมาสอนคนให้คนรู้จักความเป็นจริง เพราะอะไรเพราะคนส่วนใหญ่ในโลกอันนี้ มีลักษณะว่าหลงความเป็นจริงอยู่ตลอดเวลา เมื่อหลงความเป็นจริงอยู่เมื่อใดใจก็เป็นทุกข์เมื่อนั้น คือหลงว่าสิ่งนี้ เราก็มายึดมั่นหมายว่าเป็นของของเรานั่นไม่ใช่ เป็นลักษณะความเข้าใจผิด มันเป็นของเราแค่ประเดี๋ยวประดาว ไม่ถาวรจีรังอะไรเลย เป็นของเราเพียงว่าชีวิตเรามีอยู่นี่ก็เป็นของเราแต่แค่นี้ เมื่อชีวิตตายลงไปหมดไปแล้วก็หมดสภาพกันแค่นั้น ให้เรามองเห็นความจริงว่า ทั้งระยะสั้นก็ดีระยะยาวก็ดีเรามองว่าสิ่งทั้งหมดมันเพียงสมบัติ เพียงปัจจัยอาศัยประจำวันประจำชีวิตของเราวันหนึ่งคืนหนึ่งแค่นั้นเอง ถ้าเราไปผูกยึดติดผูกพันในของสิ่งใดจะเกิดความเป็นทุกข์กับของสิ่งนั้น พูดง่ายๆว่าความทุกข์เกิดขึ้นจากอะไรความทุกข์เกิดขึ้นจากสิ่งที่มันมี สิ่งใดเป็นทุกข์ของสิ่งนั้น ถ้าคนไม่มีอะไรก็ไม่มีทุกข์อะไร นี่ความทุกข์อยู่แค่นี้นี่เหตุเกิดทุกข์แค่นี้ พระธรรมทำใจอยู่ว่างๆเสมอว่าเราเป็นคนไม่มีอะไร มันมีอยู่กับเป็นว่าวัตถุอาศัยประจำวันเท่านั้นเอง อาศัยกันไปใช้สอยกันไปเท่านั้นเองวันต่อวันวันต่อวัน แต่ชีวิตของเราเนี่ยไม่คงที่ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงได้วันวันหนึ่งนั่นคือตายจากกันไป คำว่าตายไหมก็ได้ตายหมายถึงว่าจิตออกจากร่างนี้ไป เมื่อจิตออกจากร่างไปแล้วกับร่างกายที่ไม่อยู่เนี่ยเราถือว่าเป็นร่างกายของเราตัวตนของเราเนี่ยก็หมดสภาพไป เป็นโมฆะทันที แต่ก่อนเคยถือว่านี่ตัวตนของเรา เอาไปเอามาไม่ใช่ละทีนี้ เป็นของธาตุ ถึงเวลาแล้วก็เน่าเฟะ กบดินกับโลกก็ดินอยู่ตลอดไปเท่านั้นเอง นั่นจิตวิญญาณของเราเนี่ยเป็นที่ตายไม่เป็น ป่าช้าไม่มี ตายไม่เป็นหนุ่มไม่เป็นแก่ไม่เป็นธรรมชาติเป็นอย่างนั้น ตัวนี้แหละจะไปก่อเกิดใหม่ในภพชาติต่างๆทีนี้การเกิดใหม่ในภพชาติต่างๆนั้นอะไรพาให้เกิดบุญกรรมเนี่ยพาไปเกิดเอง ถ้าบุญที่เราสร้างไว้ดีก็ไปเกิดในฐานะที่ดี ถ้ากรรมที่เราสร้างไม่ดีเอาไว้ก็พาไปเกิดในฐานะที่ไม่ดี เนี่ยทุกคนต้องการฐานะเกิดที่ดีแล้วก็ต้องพยายามจะว่าสร้างบุญสร้างกุศลให้ดีให้มากขึ้น นี่คือว่ากำลังใจได้เกิดขึ้นเราไม่หวังอะไรกับโลกอันนี้ เพียงเราจะมาสร้างบุญกุศลเท่านั้นโลกอันนี้ ไม่หวังว่าจะไม่แข่งกันว่าเรารวยอย่างนั้นรวยอย่างนี้เราไม่แข่งคน แล้วก็หาธรรมดาพออาศัยกันไปวันหนึ่งคืนหนึ่งเท่านั้นเอง มันจะมากับทำบุญต่อไปทำบุญต่อไปเพราะใจเรามาตอนนี้เราไม่มาแข่งขันกับโลกอันนี้ เรามาสร้างบุญกุศลต่างหาก เพื่อพบหน้าชาติหน้า เมื่อเราเกิดเราตายบ่อยๆแล้วอีกชาติหนึ่งนั่นแหละ จะได้ไปเกิดในศาสนาพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งข้างหน้า จะได้ฟังธรรมพระพุทธเจ้าองค์นั้นก็บรรลุมรรคผลนิพพานไปพระนิพพานได้เลย นี่นั่นนะเราสร้างบุญไว้ก่อน เพื่อว่าเตรียมทุนเอาไว้ ก็ปล่อยบุญเอาไว้ให้มากที่สุดที่จะมากได้ เหมือนกับว่าเรากำลังทำบุญอะไรทำบุญแข่งชีวิตของตัวเอง ชีวิตเราวันจากนี้ไปหาวันข้างหน้าจะตายนั่นน่ะมันไม่รู้ว่าจะตายวันไหน ไม่แน่เหมือนกันที่คุณจะนั่งร่วมกันทั้งหมดเนี่ยตายไปพร้อมกัน ตายหลังตายก่อนไม่เหมือนกัน ดังนั้นต้องเตรียมตัวไว้ก่อนว่าเราจะประมาทในชีวิต ทำเรื่อยๆบุญกุศล ถึงว่าบุญกุศลเราไม่ให้ทานไหว้พระได้ไหม รักษาศีลได้ไหม ภาวนาได้ไหมนี่เป็นต้น คือทำบุญในเพศนี้ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องใช้กำลัง ทำไปได้เลย นี่ลักษณะบุญกุศลนั้นจะต้องเตรียมการให้มากที่สุด ไม่ใช่ว่าจะถึงวันจะตายจึงว่าให้บอกลูกบอกหลานว่าให้นะพุทโธพุทโธเด้อแม่เอ้ยพ่อเอ้ยไม่มีทางเขาไม่ทันนะ มันเตรียมหลักไม่ทันใช่แล้ว มันต้องเตรียมพุทโธแต่เดี๋ยวนี้เตรียมธัมโมแต่เดี๋ยวนี้เตรียมสังโฆแต่เดี๋ยวนี้ ให้เกิดความชำนาญเอาไว้ เมื่อถึงวันจะตายจริงๆเราเข้าที่ได้เลยไม่ต้องไม่ให้บอก ไม่มีใครบอก ถ้ายังไปห่วงวกวนอยู่สิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่อันนั้นจะเป็นของเราเป็นของของเราอยู่เนี่ย เมื่อจิตกระที่ตายไปจิตมีความผูกพันของสิ่งใดจะไปเกิดในของสิ่งนั้น ห่วงลูกก็เกิดเป็นลูกเขา ห่วงบ้านก็เกิดเป็นตุ๊กแกเกิดเป็น คางคกต่างๆอยู่ในบ้านนั่นแหละเป็นหนูบ้านต่างๆนั่นแหละในห่วงอะไรไปอย่างนั้น นี่ใจเราเป็นห่วงของสิ่งใดไปเกิดของสิ่งนั้น แล้วเราพยายามทำใจว่าอย่าห่วงของสิ่งใด มีก็มีไป อันมีทั้งหมดเนี่ยเป็นวัตถุธาตุของโลกเท่านั้นเอง แต่เพียงเท่านี้ อันเราจะไม่หลงของสิ่งเหล่านี้ นี่คือโมหะความหลง คือไม่หลงโลกหลงสงสารไม่หลงวัตถุสมบัติไม่หลงอะไรในโลกอันนี้ เนี่ยทำใจว่างๆอยู่เสมอๆเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เราเรื่องสวรรค์มันต้องไม่ใครบอกมันไปเองมันต้องไปเกี่ยวให้หลวงพ่อหลวงตามาว่ากุศลาให้เรา ถึงค่ำมายังมากับมาว่ากันกุศลาธรรมาอกุศลาธรรมาอันนั้นหลวงตากันว่า ตามพิธีกรรมศาสนาเท่านั้นเอง อันลึกๆจริงๆนั้นเราไม่รับส่วนนั้น คือว่ากุศลาธรรมาหมายถึงว่าเราสร้างเดี๋ยวนี้กุศลาเราทำเอง เราสวดเราเองเราว่าเราเองเราทำเราเองกุศลากุศลาแปลว่าอะไรคือบำเพ็ญบุญกุศลนั่นเอง นั่นต้องทำก่อนก่อนพระจะสวดให้เรา อันการพระสวดที่ว่ามาเอาแน่ไม่ได้ แต่คนข้างหลังเขาได้บุญจริงน่ะแต่คนตายไม่แน่ไม่ได้ อันนั้นว่าอย่าทำกรรมชั่วเนี่ยว่าการไม่ทำบาปโดยประการทั้งปวงนี่เราพยายามละเว้นให้ได้การบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อมพยายามขยันหมั่นเพียรอยู่เสมอ พยายามทำใจให้มีความผ่องใสอยู่เรื่อยๆทุกวันทุกวันนั่นเราควรทำเราควรปฏิบัติ อันนี้คือว่าเรามาตรงนี้เรามาหากำไร มาหาบุญกุศลมาลงทุน หาประโยชน์ส่วนตน เราไม่ใช่ว่าจะมาหลงโลกนะเรามาสร้างบารมีเดี๋ยวนี้เรามาสร้างบารมี ที่สร้างบารมีมีแห่งเดียวเท่านี้ ในจักรวาลนี้ ในจำนวนแสนโกฏิจักรวาลทั้งหมดนั้นมีแห่งเดียวเท่านี้เพื่อที่สร้างบารมีแค่แก่มนุษย์เรา คืออย่างพระพุทธเจ้าของเราก็มาสร้างบารมีในโลกนี้ เราก็เหมือนกันมาสร้างบารมีอยู่ตรงนี้มนุษย์โลกนี้เท่านั้นเอง เมื่อตายไปก็ไม่มีสิทธิ์สร้างอะไรต่อได้ ถึงจะไปสวรรค์ก็ไปเสวยสุขเฉยๆสวรรค์นั้น ทำอะไรมาได้เลย นะพยายามสร้างเอาก่อนบุญกุศล พยายามทำบ่อยๆก็แล้วกันนะ อบรมใจใหม่ แต่ก่อนมาตื่นขึ้นมาเอาละกิเลสอบรมใจสอนใจอบรมแปลว่าสอนแปลว่าสั่งแปลว่านำแต่ก่อนว่าใจเรามันถูกกิเลสตัณหาซักลากจูงไปดึงไปสอนไป ว่าแต่ละวันแต่ละคืนมากิเลสอบรมใจทุกวันทุกวันอันนั้นก็น่ารักอันนี้ก็น่าชอบ น่ายินดีพอใจตลอดเวลา นั่นก็ว่ากิเลสอบรมใจสอนใจ แต่แล้วก็ต้องเอาปัญญาอบรมใจหน่อย สอนใจหน่อย ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะหลงมากเกินไปใจของเรา เอาละตอนนี้หอมปากหอมคอ